วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ผมมาเที่ยวลาวนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวถ้ำกองลอ
หมอคะทำเลยค่ะ
อยู่ไกลจากเวียงจันท์ประมาณ300กิโลเมตรกว่าๆตรงนั้นเป็นทางเข้าถ้ำครับต้องเดินเข้าไปแล้วก็ไปนั่งเรือผมถ่ายให้ดูในถ้ำไม่ได้ครับมืดมาก ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามไป นู่นครับสะพานข้ามไป แล้วก็เดินไปชี้ๆตรงนู้นแล้วก็เข้าถ้ำตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นที่เล่นน้ำครับ ก็ถ่ายมาให้ดูเฉยๆครับ ก็ใครจะมาเที่ยวก็เที่ยวได้นะครับถ้า ใจถึงครับเพราะว่ามันไกลมากไกลจากเวียงจันท์มาก ภูเขาสูงมากเลยโอเคครับก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมครับผม